กองพันปฏิบัติการพิเศษรักษาพระองค์ร่วมกับเทศบาลตำบลท่าศาลานำรถน้ำออกแจกจ่ายประชาชนในพื้นที่ตำบลท่าศาลาแล้วก็มีการตรวจคัดกรองเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับน้ำเนี่ยเพื่อใช้อุปโภคบริโภคหลังจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ภัยแล้ง พันโทมงคลปุริสารองผู้บังคับกองพันปฏิบัติการพิเศษรักษาพระองค์พร้อมด้วยนายมนัสนาคประสิทธิ์ปลัดเทศบาลตำบลท่าศาลาและปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลท่าศาลาพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านและกำลังจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์นำรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรจำนวน สอง คันครับบรรทุกน้ำสะอาดเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคซึ่งได้รับสนับสนุนจากสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดลพบุรีเขาเอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านเขาหนีบหมู่ที่เจ็ดตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งมีประชาชนอาศัยอยู่กว่า ห้าสิบ หลังคาเรือนซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ากำลังได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ภัยแล้งเนื่องจากหมู่บ้านดังกล่าวอาศัยอยู่บนเนินเขานะครับซึ่งเป็นพื้นที่สูงเมื่อเข้าสู่ฤดูแล้งของทุกปีน้ำดิบที่ใช้ผลิตน้ำประปาหมู่บ้านจะเหลือน้อยน้ำประปาเนี่ยไม่สามารถที่จะไหลย้อนขึ้นไปที่สูงได้จึงทำให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ข้างบนเนี่ยเดือดร้อนเรื่องน้ำใช้สำหรับอุปโภคบริโภคทุกๆปีในช่วงหน้าแล้งก็จะเดือดร้อนแบบนี้ ทางเทศบาลตำบลท่าศาลาก็เลยได้นำเอาถังน้ำขนาด สองพัน ลิตรไปติดตั้งไว้ภายในหมู่บ้านแล้วก็มีการนำรถบรรทุกน้ำไปเติมน้ำใส่ถังให้ชาวบ้านเมื่อร้องขอมาตามโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งหลังจากนั้นก็มีการนำน้ำดื่มกาแฟขนมเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหน้ากากอนามัยไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจคัดกรองไวรัสโควิด สิบเก้า ของพื้นที่ตำบลท่าศาลาในโอกาสนี้ด้วยนะครับ